สวัสดีครับคุณดูทุกคนวันนี้ผมจะพามารีวิวโบลอส Evo 7 ดาวนะครับผมตัวที่เพิ่งมาอัปเดตใหม่นะครับอ่ะนี่นะครับของ Evo ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมก็จะใช้โบลอส5ตัวนะครับแล้วก็เหรียญโบลอสอีก50นะครับแล้วก็ใช้วิญญาณอีก1ดวงนะฮะแล้วของชิ้นสุดท้ายนี่คือต้องลงให้ครบ20ด่านนะครับผม20ตานั่นเอง อ่ะส่วนเหรียญทองนะครับก็จะหาในโหมด gauntlet นะครับผมนี่ครับโหมดที่เราลงไอเซนนั่นแหละ อ่ะ นี่ครับก็อันสุดท้ายแล้วนะครับผม Ultra Token โบลอสนะครับผมเนี่ยฮะ 2G นะผมใช้ทั้งหมด 100G เนาะ ก็ได้50โทเค็นนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูที่โลกหนึ่งนะครับ เพราะว่า raid โบลอสมันอยู่ที่โลกหนึ่งนะครับผม อ่ะตรงนี้นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่โลกหนึ่งนะครับผมนี่ครับมาตรงที่ orb แล้วก็ farming นะครับผม ที่เก็บ orb ที่ฟาร์ม orb นั่นแหละครับที่ซื้อ orb นะฮะแล้วก็จะมีทางแยกนี่นะครับจะเป็นทางของโบลอสนะจะมีโบลอสยืนอยู่นี้อ่ะตรงนี้ผมก็ทำครบแล้วนะครับผม20/20เนาะเนี่ยประมาณนี้ลง20ตาเลยนะต้องผ่านด้วยนะครับผมถ้าแพ้จะไม่ได้นะ อ่ะเดี๋ยวเรากดรับไปเลยนะครับผม นี่ครับหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมแล้วก็เอาไป evo โบลอสนะครับผม มาเดี๋ยวเรามา evo โบลอสกันนะครับ เนี่ยอัปเกรดแล้วผม เราก็ได้โบลอส7ดาวแล้วนะครับนี่โอ้โห โบลอส7ดาวครับผมตัวที่เพิ่งมาใหม่ล่าสุดจากอัปเดตนี้นะฮะเดี๋ยวเราไป test skill กันนะครับผมที่โลก2เนาะ โอเคนะครับแล้วก็อยู่ในห้องฝึกฝนฝึกซ้อมแล้วนะครับผม และนี่ก็คือเอฟเฟกของโบลอสนะครับผม Blessing นั่นเอง เนี่ยก็จะมีออร่ารอบตัวนะครับผมเป็นออร่าที่แบบเหมือนจักรวาลเลยนะสวยอยู่ ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะครับผมเป็นตัวที่แบบหาง่ายด้วยนะแต่ก็ฟาร์มยากอยู่ ฟาร์มยากอยู่นะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปรีวิวกันเลยอ่ะเงินที่ใช้วางขั้นแรกนะครับผมก็ใช้อยู่ที่ 50,000 เลยนะ ใช้เงินวางในการวาง 50,000 นะคือแบบใช้เยอะมากนะฮะโอเคเดี๋ยวเปิดเอฟเฟกต์ก่อนนะครับผม นี่ครับเอฟเฟกต์ของเจ้าโบรอส7ดาวนะฮะ ก็จะเป็นพุ่งไปโจมตีแบบรัวๆอย่างนี้เลย เฮ้ยมีพื้นแตกด้วยนะคือว่าเท่อะจัดว่าเท่อยู่นะครับเนี่ย ดูนะครับ สวยสวยสวย ถือว่าผ่านนะครับผมตัวฟรีที่แบบไม่ฟรีเลยอะเอฟเฟกต์ไม่ฟรีเลยนะ โอเคเดี๋ยวเราอัพขั้นต่อไปนะครับผมขั้นต่อไปก็จะใช้เงินอยู่ที่ 100,000 นะครับผม damage ก็จะเพิ่มเป็น 594,000 นะครับผม กดอัพไปเลยแล้วก็มีอีกขั้นหนึ่งนะครับใช้เงินอยู่ที่ 350,000 นะครับผมแล้วก็ damage อยู่ที่ 1,320,000 นะครับผมระยะอยู่ที่135แล้วก็ได้เอฟเฟกต์ใหม่นะครับผม Alien Fly Beam นี่นะครับวงโจมตีก็จะเปลี่ยนไปเป็นทรงกลวยนะครับผม เดี๋ยวเรามาเปิดเอฟเฟกต์ดูนะครับว่าจะเป็นยังไงโอ้โหเป็นการยิงเลเซอร์ออกไปนะฮะเป็นเลเซอร์ที่ใช้จัดการไซตามะแต่ไซตามะไม่ตายนะครับผม เนี่ยยิงไปเลยโอ้ถือว่าสวยอยู่นะ แต่รู้สึกว่าโอ้ยมีแบบพื้นรอยแตกเป็นแบบไฟไหม้เด้อเอาละครับขั้นต่อไปก็จะใช้เงินอยู่ที่ 500,000 นะครับผม damage อยู่ที่ 2,640,000 นะครับผม แล้วก็อัปเกรดที่4นะครับก็จะเป็น1 ล้านนะฮะแล้วก็ damage ก็จะอยู่ที่ 5,940,000 ระยะโจมตีอยู่ที่9วิ แล้วก็ระยะจะลดลงนะครับเหลือ70นะ ได้เอฟเฟกต์ใหม่ด้วยครับ Explosive Fury อ่ะการโจมตีก็จะเป็นทรง ไม่ใช่ทรงกลวยดิมันเป็นอะไรอ่ะ Circle AOE ครับวงใหญ่อยู่นะวงใหญ่อยู่ ประมาณนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราเรียกมอนมาเช็ค skill กันนะเลยนะครับ เนี่ยจะยิงเป็นแบบนี้ครับปล่อย missile ลงมาจากฟากฟ้านะ หรือว่าเป็นการต่อยก็ไม่รู้นะผมไม่แน่ใจเหมือนกัน ลองอีกทีหนึ่งโอ้เป็นการต่อยแบบรวดเร็วนะครับผมคือร่างนี้มัน เหมือนการกั้นหายใจอ่ะเหมือนโบลอสแกจะบอกไว้แบบนั้นนะฮะ คืออยู่ได้ไม่นานนะครับผมขั้นต่อไปนะครับก็จะอัพอยู่ที่2,250,000นะครับผม damage อยู่ที่9,240,000หรือเรียกมอนออกมานะครับว่าเอฟเฟกจะเปลี่ยนไหม ก็เหมือนเดิมนะครับผมแค่ตีแอร์นะครับผม แค่ตีแอร์นะขั้นเมื่อกี้ตีแอร์นะครับผมขั้นที่5แล้วขั้นต่อไปนะครับใช้เงินอยู่ที่1,500,000นะครับผม damage ก็จะเป็นที่15,800,000นะครับผมระยะก็จะเพิ่มมา80นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเป็นเอฟเฟกต์ skill แบบไหน ก็จะเป็นการโอ้อะไรวะน่ะลูกบอลดำๆเฮ้ย ระเบิดแบบโคตรสวย คือร่างโบลอสร่างนี้คือแบบเอฟเฟกต์อลังการมากเลยฮะ ก็ว่าอยู่ทำไมทำนานนะ ทำนานจริงๆบิดแล้วบิดอีกนะครับผม โอเค ใช้เงินอัพขั้นต่อไปนะครับ1 ล้าน damage ก็จะอยู่ที่17,100,000นะครับผมกดอัพไปเลย โอเคครับแล้วก็ขั้นต่อไปนะครับใช้เงินอยู่ที่1,500,000นะฮะ damage ก็จะอยู่ที่25 ล้านนะครับผมระยะ90 Galactic อะไรอะ Galactic เหรอ Galactic Alien Bomb นะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดู Effect Skill กันครับผม เนี่ยก็จะเป็นอะไรประมาณนี้นะ ปล่อยขึ้นลูกบอลไปโอ้โหระเบิดนะ เฮ้ยระเบิดแบบ รู้สึกเหมือนพลังเหมือนของไอเซนนะฮะแต่อันนี้เป็นสีฟ้าเนาะเป็นระเบิดสีฟ้าน่ะ โอ้โหทำลายล้างโลกได้เลยนะครับผมอันนี้ ใช้เงินอัพเยอะเหมือนกันนะครับผมแล้วขั้นสุดท้ายนะครับใช้เงินอยู่ที่750,000นะครับ damage อยู่ที่26,400,000นะครับผมกดอัพไปเลยโอเคนะครับขั้นต่อไปก็จะใช้เงินอยู่ที่10 ล้านเลยนะโอเคขั้นต่อไปใช้เงินอัพ10 ล้านนะครับผม damage ก็จะอยู่ที่50 ล้านนะ แล้วก็เวลาในการโจมตีเพิ่มขึ้นนะฮะเป็น12 วิแล้วก็ระยะในการโจมตีเป็น100นะครับผมแล้วก็ได้เอฟเฟกต์ใหม่นะครับ Loading Star Cannon นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูเอฟเฟกต์เลยนะครับผม นี่ครับเป็น skill ของ Loading Star Cannon เอาโบลอสหายเอานี่ไงเฮ้ยเฮ้ยแสงอะไรวะ เอ้ยแสงอยู่ข้างบน โอ้โห อย่างเท่ damage 50 ล้านท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูไกลๆนะ ดูเอฟเฟกต์ไกลๆโอ้โหดูดิ เป็นแสงแบบ beam ลงมาเลยอะ cannon เลยอะ เป็นแบบเลเซอร์แบบขนาดวงใหญ่ เนี่ยอันนี้ขนาดไม่ buff นะครับผมก็ damage อยู่ที่50 ล้านเนาะ เดี๋ยวเรามา buff ให้กับโบลอสของเรานะครับผมในการใช้อุราฮาระ buff damage ไปแล้วนะครับผม damage อยู่ที่17,600,000นะครับผมระยะโจมตีอยู่ที่120โอ้โห120เลยนะ คือแบบ damage อยู่ที่176 ล้านอ่ะ นี่ ผมลืมบอกนะครับผมว่าเลเวลของผมยังไม่ตันเนาะ เลเวลอยู่ที่11อยู่เลย ถ้าเลเวลตันก็น่าจะแบบสัก300 ล้านอะนะ น่าจะ300 ล้านนะครับผม โอเคนะครับ ก็ดูรวมๆแล้วก็มีเสน่ห์นะ <laughs> ไม่เอาไม่ใช่ไม่ใช่ ก็คือว่าโหดอยู่นะครับ ตัวนี้มันตีแอร์ได้ด้วยนะ damage อยู่ที่130กว่าล้านอ่ะ คือแบบ แต่ก็ใช้เงินอัพเยอะเหมือนกันนะ ประมาณโอ้20กว่าล้านมั้ง นะครับ เป็นตัวละครที่ลง infinite ได้โคตรดีนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมารีวิวคู่ซันในโค้ดต่อนะครับผมอ่ะยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับผมจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สวัสดีครับ